สวัสดีครับผมชื่อเดชพยัคฆ์ เดชเพชรสีทองครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา2-3 ปีได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมอยู่ค่ายช.พยัคฆ์ครับ
ไปซ้อมที่นี่กี่ไฟต์ละ
เพิ่งมาซ้อมไฟนี้ครับ
ออกไฟต์แรกเลย แล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
ก็มีพวกพี่ๆในค่ายครับ
พวกพี่เพื่อนในค่ายกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
18ครับ
สูงเท่าไหร่
173
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
64 65
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอโมฮ็อก เคยเจอมาสองครั้ง
ครับผม
ครั้งแรกเป็นไง
ครั้งแรกพลิกแพ้ครับ
พลิกแพ้เข้าไป แล้วครั้งที่สอง
ไฟสองก็ชนะครับ
พลิกชนะเข้ามา
ครับ
วันนั้นต่อยกันยูเวทประมาณร้อยเท่าไหร่
วันนั้นประมาณ100 137 38
วันนี้ต่อย140เลยเนาะ ใหญ่ไปไหม
ก็ใจ
หรือว่าเราโตขึ้นด้วยหรือว่าไง
ครับ
140เขาเป็นมวยสไตล์
มวยเข่า
วันนี้มาเจอกันใหม่ วางเกมวางแผนไงดี
ก็ต่อยตามเกมเขา
ต่อยตามสไตล์เราไป เดี๋ยวมีอะไรแก้ไขวุ้นบนทีเนาะล่าสุดเราต่อยกับมังมาเนี่ยนะวันนั้น137วันนี้140แค่นั้นเอง
ครับผม ครับ ครับ
เมื่อเช้ามาลดประมาณ 0.6ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับผม ครับ
ร่างกายไฟต์นี้
ก็ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะเขาไหม
พร้อมครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณโล2 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดวันนี้ประมาณ
60 กว่าไฟ
คนจังหวัด
คนอุบลครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
นี่เต็มที่นะ
เต็มที่นะ
ขอโชคดีขอบคุณมากครับ